ความรักความรักเจ้าค่ะ
ฝากสบายจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวเพียงความหน้าตาสักตาทำไมรักมาเขาตามมือมองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวกงจักดอกบัวคิดกลัวสิเมื่อไร คอยเวลาเข้ามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาไกลๆกระซิบอะไรก็ได้แต่ใจนึกเจอ ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอเธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเกิดเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา
ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์หน้าบ้านเธอ
เธอนั้นเคยจ้องหน้า
ตรงนี้เป็นคนทั้งนั้น
อยากให้สบตาอีกครั้งที่หน้า
ที่เธอไม่เคยต้องเจอ
อำเภอ
มันไม่เคยรู้และดีพร้อม จะให้กับเธอ
นี่แต่งเองวะ
เปล่า
โอ๊ยปวดตดอ่ะกลัวแบบนั่งอยู่
ไปตดข้างนอกไป